ช่วงนี้เป็นช่วงที่ <laughs> ทางวัดของเรา ทั้งภายในวัดด้วยทั้งภายนอกวัดด้วย ทั้งสิ่งที่มาเกี่ยวข้อง ภายในวัดด้วย <laughs> ไม่นับเรื่องส่วนตัวคือจิตตภาวนาอีกต่างหากว่างั้น <laughs> เรื่องจิตตภาวนานี่เป็นเรื่องที่ ส่วนตัว ถึงไงงานยังไงยังไงมากมายมหาศาล ร้อยแปดพันประการยังไงก็ตามเรื่องจิตตภาวนาเนี่ยต้องเป็นหลัก อันนี้คือหลักของเรา หลักเป็นหลักตายหลักยึด ใครจะแปรปวนเปลี่ยนแปลง ร้ายดีอย่างไงก็ตาม อันนั้นเรื่องของคนอื่น เรื่องของเราเนี่ยก็คือจิตตภาวนาเนี่ย จะทำยังไงจึงจะหมุน จิตใจของเราให้สูงขึ้น จะทำยังไงจิตใจของเราจึงจะ ตัดกิเลส ราคะโทสะโมหะออกจากจิตใจของเรา ให้เร็วที่สุด เรา จะทำยังไงเราจะ ถอน ผ่าหัวฝี หนองออกจากร่างกายของเราให้เร็วที่สุด เราจะทำยังไงจึงจะถอน ลูกกระสุนที่มันฝังอยู่หรือว่าลูกศรที่มันปักอยู่ที่หัวใจของเราให้ถอน ออกให้เร็วที่สุด อันนี้คือ เป็นหน้าที่ของพวกเราทุกๆท่าน อันนี้เป็นพุทธประสงค์ของพระพุทธเจ้าพ่อแม่ครูบาอาจารย์อีกอันนี้คือจุดหนึ่ง เพราะนั้นเราจะทำงานสิ่งไหน มากมายสิ่งภายนอก ถึงจะหลวงพ่อจะพูดยังไงก็ตามพวกเราอย่าไปเป๋ตามนั้น คือหลักตัวนี้ให้ยึดเอาไว้ให้แน่น หลักทางจิตใจนี่ อันนี้หลวงพ่อถึงจะพูดยังไงก็ตาม ถึงจะพูดออกนอกยังไงก็ตาม แต่จุดหลักจิตใจของหลวงพ่อหลวงพ่อไม่เคยมองข้ามจุดนี้อีกเหมือนกันเพราะนั้นเอาคำที่หลวงพ่อ นำมา ประพฤติปฏิบัติเนี่ยแหละให้พวกเราท่านทั้งหลาย ได้ฟังได้ เป็นแนวความคิด คืออย่าไปยึด เอาสิ่งภายนอก มาเป็นเนื้อเป็นหนังว่าเป็นศักดิ์เป็นสี เป็นที่เชิดหน้าชูตา อันนั้นเป็น ถ้าหากว่าเป็นนั่นก็เป็นดินเหนียวติดหัวเท่านั้นเอง ไม่ใช่เนื้อใช่หนังไม่ใช่งอนเหมือนกันนะ ดินเหนียวติดหัว ให้เราคิดอย่างนั้นมาอยู่เสมอในใจเราจะเป็นผู้ไม่ลืมตัว ถ้าหากว่าเรา คิดว่าสิ่งเหล่านั้นเป็นศักดิ์เป็นสี เป็นเกียรติยศ เป็นชื่อเป็นเสียง เป็นที่รู้จักของคนทั้งหลาย ถ้าเราคิดอย่างนั้นไว้อยู่เสมอคิดอย่างนั้นไว้ในใจนะเป็นหลักใจของเรา พวกเราจะลืมตัวได้ง่าย แต่ถ้าว่าเราคิดในใจอย่างที่ว่านั้นสิ่งเหล่านั้นเป็นดินเหนียวติดหัวนะ แต่ใช่มันก็เป็นบุญเป็นกุศลส่วนหนึ่งที่เราทำถูกต้อง เป็นบารมีของเราส่วนหนึ่ง ที่พวกเราทำถูกต้อง เป็นทานเป็นศีลเป็นภาวนาเป็นทานเป็นศีลเป็นบารมีของพวกเรา แต่ถึงยังไง จิตตภาวนาที่จะถอดถอนกิเลสราคะโทสะโมหะ ออกจากจิตใจตัวนี้ พวกเราอย่ามองข้าม จุดนี้เป็นจุดใหญ่ ที่พวกเราจะต้องได้คำนึงคิดถึงอยู่เสมอ ถ้าว่าผู้ใดพ้นจากวัฏฏะไปแล้ว หมดจดจากกิเลสไปแล้ว กิเลสราคะโทสะโมหะกระเด็นออกจากจิตใจแล้วอันนั้นไม่ต้องพูดถึง ถ้าว่ายังอยู่ ถ้าว่ายังอยู่ในจิตใจของเราเราต้องถือว่าอันนั้นเป็นคู่ต่อสู้ของเรา เราเผลอมาเมื่อไหร่คู่ต่อสู้ของเราพร้อมที่จะเหยียบคอเราเมื่อนั้น เพราะนั้นเรา จะต้องเตรียมพร้อม ต่อสู้ กับกิเลสราคะโทสะโมหะ ถือว่าเป็นศัตรูหรือว่าเป็นคู่อริหรือว่าเป็นคนละฝั่งกันว่างั้นกับธรรม ถ้าเราคิดอยู่อย่างนั้นไว้อยู่เสมอ พวกเราจะไม่ลืมตัว ถึงจะทำการงานมากน้อยแค่ไหนประสานงานกับผู้คนมากน้อยแค่ไหน ถึงจะไปนสถานที่ใดถิ่นใด อันนั้น เราต้องยืดหยุ่นในการทำงาน ในเมื่อทำงาน จบลงแล้ว มันก็ขยับเข้ามาหาที่เก่าอีก ในขณะที่งับที่ทำงานเหมือนกับเรายืดยางสติ๊ก เหมือนกับ ออกไปใช้งาน เมื่อใช้งานเสร็จแล้วหยุด ประจำที่ ต่อสู้อีกอย่างเก่า อย่างนั้น อยากจะให้พวกเราเป็นอย่างนั้น อันนี้ที่พูดทั้งนี้ทั้งนั้นก็คือที่หลวงพ่อได้พูดคือเรื่องมรุมมาตุ้ม เรื่องการเรื่องงาน อย่างที่ภายในวัดของเราก็ทำถนน การทำถนนก็เพื่ออะไรก็เพื่อพระเณรภายในวัด เป็นสายเมน ภายในวัดเวลาตกหน้าฝนมาต่อไป เวลาฝนตกมามันก็ยิ่งกัดยิ่งเป็นโศกเป็นเหวไปเรื่อยๆเพราะวัดเก่าเหมือนกับบ้านเก่านะถ้าพวกเราเคยอยู่บ้านเก่าแก่โบราณ ยังไม่เคยมีถนนหนทางยังไม่มีแมคโครแทรกเตอร์ สมัยก่อน ถ้าว่าเรา ไปที่ไหนโดยมาก ช่องห้วยช่องเขาทั้งหลายแหละเขาก็จะขุด ลงไปแล้วก็น้ำกัดลงไป ของเราก็ลักษณะอย่างนั้นในวัดของเรา พอเราอยู่มานานนะก็ตรงนั้นก็เป็นโศกตรงนี้ก็เป็นเหวเพราะว่าคนเที่ยวไปเที่ยวมาปัดกวาด ใบไม้ออกดินออกน้ำกัดลงไปอีก เพราะนั้นเราจึงได้คิดถ้าไม่ปรับปรุงแก้ไขเพราะเราก็อยู่ในวัดด้วยกันทั้ง ใหม่ทั้งเก่าทั้งญาติทั้งโยม โดยเฉพาะอย่างยิ่งหน้าฝน เวลาพระ เดินออกมาจากกุฏิเวลาฝนตก รู้สึกว่าจะลำบากพอสมควร เพราะนั้นหลวงพ่อคิดถึงจุดนี้แหละ คือได้คิดให้หมู่พวกเพื่อน ได้ทำถนน สายเมนภายในวัดก็ทำแคบๆดอกเป็นคอนกรีตซะ พอได้ใช้ สำหรับหลวงพ่อเอง ก็สะดวกสบายแต่สำหรับหมู่พวกเพื่อนให้ลำบากก็ยังไงอยู่แต่ถึงยังไงก็ ปีนี้เป็นปีธรรม ปีมันหนักก็ให้ช่วยกันทำ ด้วยช่วยกันตั้งใจทำ เมื่อทำไปแล้วอันนี้ก็ดีพวกเราได้ใช้ เป็นบุญเป็นกุศลไหมเป็นบุญเป็นกุศลถ้าใครได้เหยียบย่ำในถนนหนทางที่เราได้ทำก็เป็นบุญเป็นกุศลสำหรับผู้ลงมือทำผู้ก่อสร้าง อันนี้ก็คืออันหนึ่งคือภายในวัดอันที่สองก็คืองานของ คุณแม่ ชีแก้วที่พวกเราทำประจำปีปีก่อนๆพวกเราก็ทำอยู่ที่วัด เมื่อ3 ปีเมื่อเราสร้างเจดีย์ขึ้นมาเนี่ยเราก็ไปทำอยู่ที่ห้วยทราย แต่ปีนี้ ก็จะทำที่บ้านห้วยทรายวันที่30 มีนา 51ตรงกับวันอาทิตย์แรม8ค่ำเดือน4นะ แต่วันนี้เป็นวันที่24แล้วเนี่ย24 มีนาแล้ว51แล้วก็ไม่อีกไม่กี่วันนะ พวกเราก็คงจะเตรียมพร้อมที่จะไปจัดงาน ครบรอบของคุณแม่เป็นผู้มีพระคุณ สำหรับพวกเราท่านทั้งหลายโดยเฉพาะอย่างยิ่งหลวงพ่อนะ คุณแม่เป็นผู้มีพระคุณสำหรับหลวงพ่อ มาตั้งแต่ต้นตระกูลตั้งแต่ ปู่ย่าตายาย วงศาคณาญาติของหลวงพ่อ แล้วก็ท่านเป็นผู้ มีพระคุณ ต่อหลายๆคน แล้วก็เป็นเมื่อเราทำไปแล้ว ก็มีแต่พระคุณอีกเพราะท่านไม่ใช่เป็นพระคุณสำหรับโลกส่วนเดียวสำหรับ วงกลุ่มใดกลุ่มหนึ่ง ท่านเป็นผู้ปฏิบัติดีปฏิบัติชอบ จิตกระดูกของท่านก็เป็นพระธาตุ สรุปแล้วก็คือพวกเราทำแล้วก็ทำ กับผู้จิตที่ผู้จิตหลุดพ้นไปแล้ว ทำกับพระอรหันต์พูดง่ายๆไม่ใช่พระคุณธรรมดาเหมือนกัน เป็นบุญเป็นกุศลอันนี้ก็คือส่วนหนึ่ง ที่พวกเราจะต้องได้ยืดหยุ่นหรือว่าได้ แสดงทางด้านจิตใจออกไปช่วยงาน และก็อีกส่วนหนึ่งก็คือหลวงพ่อได้ประกาศออกไปแล้ววันวานวันก่อน แจ้งข่าวไปทางศรัทธาญาติโยมที่เป็น ที่รู้จักมักคุ้นว่างั้นเถอะ หลวงพ่อบอกว่า เจดีย์มหามงคลบัวเนี่ย ที่จังหวัดร้อยเอ็ดเนี่ย ใช่เป็นเท่าแก่สมหมายเป็นหลัก แต่พวกเราท่านทั้งหลาย ศรัทธาญาติโยมทั้งหลายพวกกลุ่มของเรา พวกเราจะรวบรวมจตุปัจจัยให้เป็นคณะ ดีไหม คือเป็นคณะวัดป่านาคำน้อย คณะศิษย์ ครูบาอาจารย์วัดป่านาคำน้อย ร่วมสมทบ เจดีย์มหามงคลบัว เป็นก้อนขึ้นมา ดีไหม แต่สำหรับพวกเราท่านทั้งหลายจะทำหรือไม่ทำ แต่วัดหลวงพ่อเนี่ยต้องทำแน่ ไม่เป็นอย่างอื่นต้องทำ แต่นี้ที่ประกาศไปนะก็คือประกาศให้ พวกเรามีส่วนร่วมพระเจดีย์องค์หลวงตาเนี่ยเป็นเจดีย์แรกที่หลวงตาอนุมัติ อนุญาตให้เฒ่าแก่สมหมายจน เซ็นชื่อเอาไว้ว่าเจดีย์มหามงคลบัวท่านตั้งชื่อให้อีกต่างหาก เพราะนั้นว่าถือว่าเป็นมงคลมหามงคล อย่างยิ่งสำหรับคณะศิษยานุศิษย์ ถึงจะไปตั้งเนี่ยณสถานที่ใดก็คือเจดีย์ขององค์หลวงตาไม่เป็นอย่างอื่นเพราะนั้นพวกเราในฐานะศิษย์ ก็ควรจะร่วมกันคนละมากคนละน้อยนะ หลวงพ่อจะเป็นหลักถ้าว่าใครจะถวายไปเลย เข้าบัญชีของบัญเจดีย์ไปเลยก็ได้เพราะ มี เลขบัญชีอยู่ในแผ่นพับเขาอยู่แล้ว แต่ถ้าหากว่าจะเอามาสมทบกันเป็นกลุ่มเป็นก้อน หลวงพ่อเป็นหลักหลวงพ่อก็ยินดี ที่จะเป็นหลักแล้วก็รวบรวมกันเป็นก้อนขึ้นมาแล้วก็ไปมอบ เข้าบัญชีเขาเพื่อเป็นค่าใช้จ่ายในเจดีย์เพราะเจดีย์นี้ เฉพาะองค์เจดีย์เซ็นสัญญากับบริษัท ก็89ล้านละ98ล้าน98ล้านยังไม่นับภูมิทัศน์ถนนสระน้ำ แล้วก็ต้นไม้ที่จะปลูกเป็นสวนอันนั้นยังไม่นับ อันนี้เฉพาะเจดีย์ เพราะนั้นค่าใช้จ่ายในเจดีย์นี่ก็คงจะมากอยู่นะหลวงพ่อว่านะ อันนี้ก็คืออันนึง ที่ จะต้องได้ ช่วยๆกัน นอกจากนั้นก็เป็น เรื่องประเขประขาอะไรทีนี้ เรื่องชุมชนสังคมไป นี่แหละ สรุปแล้วก็คือ ถ้าเรามองแล้วกับล้วนแล้วแต่มี สาระมีประโยชน์ ที่พวกเราจะต้อง ได้คิดว่างั้น แต่ไม่ให้หนักใจ ให้คิดแต่ไม่ให้หนักใจ พวกเราจะหนักใจทำไมแต่ขนาดหลวงพ่อเป็นเจ้าของคิดแท้ๆหลวงพ่อยังไม่หนักใจ แต่ว่าเป็นหน้าที่ของพวกเราจะช่วยกันทำเท่านั้นเอง ทำเท่าที่จะทำได้เต็มความสามารถที่พวกเราจะทำได้ ไม่ให้ทอดทิ้งไม่ให้ปล่อยปละละเลย เพราะโลกนี่มันต้องอาศัยความพร้อมเพียงสามัคคี อาศัยน้ำใจ อาศัยที่พวกเราจิตที่เป็นกุศล ถ้าพวกเราที่มีหน้าที่อะไร ที่จะ ไปทำโรงทานไปช่วยเลี้ยงแขกไปทำอาหาร ล้วนแล้วแต่เป็นการช่วยเหลือเกื้อกูลหนุนทั้งนั้น เมื่อทำไปแล้วบุญกุศลที่พวกเราทำดีแล้วนั้นไม่ไปที่ไหน หลั่งไหลเข้ามาสู่จิตใจของพวกเราทุกๆท่านที่ทำไป อย่างที่พวกเราบางคนก็ถามว่าเอ้า ที่เขาทำไปแล้วเขาเป็นคนคิดขึ้นเงินของเขาใช่ไหมที่เขาจะต้องทำ ใช่อันนั้นเขาทำเป็นเงินของเขาจริงแต่ว่าเขาก็ทำเพื่อสาธารณประโยชน์เขาก็ไม่ใช่ปิดประตูเขาจะทำคนเดียว เขาประกาศว่าใครจะมาร่วมสมทบก็ได้ เราไม่มีส่วนที่จะร่วมสมทบบ้างเหรอ อันนี้ก็คือ เป็น คำถาม เราไม่มีส่วนที่สมทบ กับบุญกุศลจุดนี้บ้างเหรอ เราจะมองให้เขาเราจะให้เขาทำคนเดียวเอาบุญคนเดียวเหรอ เราไม่มีส่วนร่วม เราไม่แบ่งบุญกุศล ไม่ได้แบ่งหรอกเราไม่ได้สร้างบารมีจุดนี้บ้างเหรอ คือว่าแบ่งบุญไม่ต้องพูดถึงบุญของใครของเราใครทำที่ไหนเข้าสู่จิตใจของเรา เราไปทำที่ไหน เหมือนกับเราไปทำงานศูนย์การค้าน่ะเวลาได้มาเขาก็ให้รางวัลแต่ละคนละคน มันไม่ได้แบ่งกัน คล้ายๆว่าเป็นส่วนได้ เป็นส่วนของแต่ละคนเอง อันนี้ก็เหมือนกันการสร้างบุญสร้างกุศลก็ลักษณะอย่างนั้นนะ เพราะนั้น ใครทำดีและใครทำชั่วไม่มีใครรู้ยิ่งกว่าตัวของเรา นอกจากนั้นถึงเราจะรู้หรือไม่รู้ในขณะที่เราทำไป ยมพบาลเขารู้เองเหมือนกันนะเขาจะบันทึกใส่ แผ่นทองคำเอง แต่ถ้าเราทำชั่วนั้นจะขโมยทำที่ไหนก็ทำเถอะ ไม่ให้ใครรู้ใครเห็น ก็ไปทำเถอะยมพบาลเขาจะ บันทึกใส่หนังหมาไว้เลยว่างั้นเถอะหนังหมาเน่าไว้เลย เพราะนั้นพวกเราให้คิดอย่างนั้น กรรมชั่วอย่าทำ เสียเลยดีกว่า กรรมชั่วอย่าทำเสียเลยดีกว่าเพราะกรรมชั่วนั้นย่อมเผาผลาญเมื่อภายหลังคำนี้เป็นอมตะ ถ้าว่าใครทำดีไว้แล้วกรรมดีจะต้องสนองถ้าใครทำกรรมชั่วกรรมชั่วก็จะตามสนอง เพราะนั้นพวกเราทุกๆท่านนะ พูดทั้งนี้ทั้งนั้นอย่างที่ยกประเด็นเบื้องต้นว่า พวกเราถึงจะทำอย่างไงก็ตามคิดยังไงก็ตามพูดยังไงก็ตาม อย่าลืมหลักใจ หลักใจเป็นสิ่งที่จำเป็นสำคัญอย่างยิ่ง ให้พร้อมกัน ให้เห็นอนิจจังทุกขังอนัตตาให้เห็นความเกิดแก่เจ็บตายให้เห็นความเกิดความเสื่อมของร่างกายของเรา มาปูนนี้แล้วเป็นยังไงสมัยหลวงพ่ออินเป็นเด็กเป็นยังไง เป็นเณรเป็นยังไงเป็นพระหนุ่มเป็นยังไงเป็นพระที่มี อายุพรรษากำลัง เข้าวัยต่อสู้อายุ 20-30 ปีเป็นยังไงทุกวันนี้เป็นยังไง เข้าปูนชราแล้วอายุ63เต็มแล้วไม่กี่วัน จะย่างเข้า64แล้วจะอยู่ไปนานสักเท่าไหร่ อันนี้ให้คิดไว้อยู่ในเสมอในจิตใจพวกเราท่านทั้งหลายก็ควรจะคิดอย่างที่หลวงพ่อคิดเพราะว่าหลวงพ่อบอกว่าหลวงพ่อคิดไม่ผิดกันแล้วกัน หลวงพ่อคิดไว้อยู่เสมอสิ่งไหนที่จะเป็นคุณงามความดีเราจะทำสิ่งนั้น สิ่งไหนที่เราจะพลิกจิตพลิกใจให้เห็นอนิจจังทุกขังอนัตตาให้เห็นความเกิดเบื่อหน่ายคลาย ให้ไม่ยึดมั่นถือมั่นในร่างกายของเรา เราจะพิจารณาอย่างนั้นให้เห็นตามความเป็นจริงตั้งแต่หัวจดเท้า ร่างกายของเราทุกส่วน มีตาหูจมูกลิ้นกาย มีตับ มีลำไส้ มีอวัยวะ ภายในของเรา มีปอด มีอุจจาระปัสสาวะ มีเนื้อมีหนัง มีกระดูก พิจารณาดูสิอันไหนคือสิ่งที่ถาวรในร่างกายเรา อีกสักวันหนึ่งนะ ไม่รู้ว่าวันไหนนะ ตายแจกแตกกระจุยกระจายแน่นอนไม่เป็นอย่างอื่นแต่จิตใจของเรานั่นนะสำคัญ นามธรรมจุดนี้แหละที่พระพุทธเจ้าพ่อแม่ครูบาอาจารย์ท่านให้ความสนใจอย่างมาก คือนามธรรมจุดนี้ตัวนี้แหละ จะเป็นผู้ ไปก่อภพก่อชาติในภพภูมิต่างๆ ถ้าพวกเราทำบุญสร้างบุญสร้างกุศลเข้าสู่จิตใจแล้วนั่นแหละบุญกุศลตัวเนี้ย จะเกื้อกูลหนุนดวงวิญญาณและใจดวงนั้น ไปเกิด ในสถานที่ดีคติที่เหมาะสมไปเรื่อยๆแล้วว่าเดินทางไปเรื่อยๆ จนถึงวันหนึ่ง รู้แจ้งเห็นจริงในธรรมคำสั่งสอนของพระพุทธเจ้านะ เบื่อหน่ายและคลายจากนั้นนะเมื่ออิ่มแล้วนะเมื่ออิ่มแล้วสลัดเลยท่าน ก็เข้าสู่ อวกาศของจิตของธรรมเป็นอมตะธรรม เป็นอมตะธรรมอมตะธาตุเป็นพระอรหันต์จบ แต่พวกเรายัง ไม่รู้ยังไม่เข้าใจยัง หลงอยู่พวกเราก็จะต้องวกวนเวียนอยู่อย่างนี้ ความหลงหลงหลงคำนี้ไม่ใช่ธรรมดามันหลงจริงๆว่างั้นเถอะ พอคิดมาแล้วกันนะมันเผลอแพบเข้าไปคิดว่าเป็นสมบัติของตนเองคิดว่าตัวเองจะไม่แก่ไม่เจ็บไม่ตายคิดว่า ยศถาบรรดาศักดิ์ เพื่อนฝูงวัดวาศาสนาเป็นของตัวเองแท้ๆ เผลอเพียงแป๊บเดียวแต่ก็มา พิจารณาอีกแหวกออกอีกเหมือนกับ กิเลสมันก็เหมือนกับจอกแหนอยู่ในบึงในบ่อในหนองน้ำใหญ่ๆ พอเอามือปัดออกไปมันก็แหวกออกไปซะ มันไม่ใช่ตัวตนของเรานะ ร่างกายสังขารอีกสักวันหนึ่งจะต้องตายนะ ต้องสลายนะต้องสู่ดินน้ำลมไฟแน่ๆนะมันก็แหวกออกไปใช่ อีกสักวันอีกน้อยๆเนี่ยมัน คล้ายๆว่ามันก็ไหลเข้ามาเยิ้มเข้ามาอีกมันจะปิดมิดอีกมันก็คิดว่าเป็นของเราเป็นของเราจะมา อะไรของ ทรัพย์สมบัติพี่น้องเพื่อนฝูง เป็นของเรามันเข้ามาอีกกิเลส พอทำเข้าไปพิจารณามันไม่ใช่นะ มันก็ถอยออกไปอีกมันเป็นอย่างนั้นแหละงั้น จนกว่าจะมี อะไร กวาดออกจอกออกจากทั้งหมด จนไม่มี แม้แต่เม็ดหนึ่ง อยู่ในสระนั้น มันจึงจะหายสาบสูญไปได้พวกจอกพวกแหนทั้งหลาย ถ้าว่าไม่อย่างนั้นมันยัง มาลุมมาตุ้มมาลุมมาตุ้มอยู่อย่างนั้นแต่ถึงยังไง เราเครื่องมือยังไม่พอนะ บารมีของเรายังไม่ถึงบารมีของเรายังไม่พอเราก็พยายามแหวกออกบ้าง อย่าให้มันลุมมาตุ้มหนาจนเกินไป ถ้ามันหนาเกินไปเนี่ยมันไม่มองไม่เห็นอะไรทั้งหมด นั่นแหละอันนั้นทุกข์จริงๆกว่าจะรู้ได้มัน จนกว่าที่จะเกินกว่าที่จะแบกไปแล้ว มันทุกข์จิตทุกข์ใจจริงๆเพราะนั้นพวกเรานะ ก่อนที่จะถึงจุดนั้นได้เนี่ยพ่อแม่ครูบาอาจารย์ก็ให้ภาวนานี่นะ เดินจงกรมนั่งภาวนา ภาวนาอะไรเนี่ยสำหรับพระเล็กเณรน้อยพระใหม่นะ นั่งภาวนา ไหว้พระเสร็จแล้วแล้วก็นั่งขัดสมาธิจะให้ครูบาอาจารย์พาทำตัวเองทำเองฮะ ตัวเองเกิดเองตายเอง เกิดมาเองตายเองอีกสักวันหนึ่งเราจะตายเองเพราะนั้นเราจะให้ครูบาอาจารย์พานำให้ พากระทำได้ไงคุณงามความดีตัวเองทำเองเดินจงกรม ในเวลาก็เดินจงกรมทางเดินก็มีอยู่แล้วพุทโธพุทโธพุทโธกำหนดลมหายใจเข้าหายใจออก เวลาตั้งภาวนาเวลาเดินจงกรมกับขาขวาพุทขาซ้ายโธพุทโธพุทโธพุทโธให้มีสตินั่นแหละ อันนี้ก็คือเบื้องต้นในการภาวนา จากนั้นก็พิจารณาอย่างที่ว่าเห็นอนิจจังทุกขังอนัตตาร่างกายสังขารไม่ใช่ตัวตนของเรานะ นี่แหละ เพราะนั้นพวกลูกหลานพระเณรนะที่มาอยู่วัดของหลวงพ่อ ถึงยังไงยังไงทำงานยังไง ทำอะไรนะอย่าลืมจุดนี้อย่าลืมใจ อย่าลืมหลักของใจ อย่าลืมอนิจจังทุกขังอนัตตาอย่าลืมหลักพระธรรมคำสั่งสอนของพระพุทธเจ้า คิดไปอยู่เสมออีกสักวันหนึ่งนะ มรณงเมภวิสติข้าจะต้องถึงจุดจบแน่นอนไม่เป็นอย่างอื่นนะ